โอ้โหแซ่บขึ้นเป็นกองส่องลุคนางเอกดังวัย ยี่สิบหก ฉลองวันเกิดตัวเอง โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์เราจะเห็นผลงานของเธอตั้งแต่เธอเด็กๆจนปัจจุบันโตเป็นสาวแล้วยิ่งเก่งยิ่งสวยเป๊ะมากๆซึ่งวันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน หกสิบหก เป็นวันเกิดของสาวปันปันอายุครบ ยี่สิบหก ปี เธอเผยลุคเดรสสีขาวกระโปรงบานแซ่บปนหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดปูนปูนสุทัตตา บอกเลยค่ะว่าลุคนี้สวยแซ่บสะบัดจนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ อวยพรวันเกิดให้เธอจำนวนมาก ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม